อันนี้คือหมูกรอบของทางร้านนะผู้ชมครับ เห็นเชฟบอกว่ากรอบชาตินี้ถึงชาติหน้าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำยังไงบ้างครับเชฟ
อ่า ต้มอบทอดครับ
ต้มอบทอด
ครับ
อืม เอามาต้มก่อน
ครับผม
แล้วยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็เอา ต้มเสร็จ ก็เอามาจิ้มครับ
เอามาจิ้มให้เป็นรู
อ่าจิ้มให้ให้เป็นอ่าหนังมันเป็นรูครับ
ๆ ครับผม
แล้วก็เอามาทาเกลือครับ
ทาเกลือ
ครับแล้วก็เอามาทาน้ำส้มสายชู
ครับผม
อ่าผึ่งให้แห้ง
ครับผม
แล้วก็เอาไปอบครับ
ครับผม อบเสร็จแล้วยังไงต่อครับทีนี้
อบเสร็จ อบเสร็จได้ที่แล้วก็พอหนังสวยสีสวยแล้วก็ เอามาพักให้เย็น ให้เย็นเสร็จแล้วก็มาตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ทอด
อ๋อ ครับผม กรอบชาตินี้ถึงชาติหน้าเลย
ชาติหน้าเลยครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ โอ้ กรอบแกรบกรอบแกรบเลยเนาะ
นี่ครับ
อือหือ อ๋อใช้ได้เลยนะผู้ชมครับ เชฟทำมากี่ปีแล้วครับสูตรนี้เนี่ย
โอ้เจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีเลย
ครับผม
อันนี้คือกะเพราหมูกรอบ
ครับผม
ต้องใส่อะไรบ้างครับถึงจะอร่อยเนี่ย
ใส่ตามสูตรผมเลยครับ
ตามสูตรเลยนะมีพริกหนึ่ง
ครับผม พริกครับพริกหนึ่งช้อนนะ
หนึ่งช้อนเล็กๆเนาะ
ครับ
ครับผม อ่า เอ๊ะผมแปลกนะ ปกติชาวบ้านเราจะ คั่วพริกก่อน แล้วก็ใส่หมูกรอบทีหลัง
ไม่ครับไม่ครับเพื่อความผิวให้ให้ผิวมันแห้งนิดนึงครับ
อ๋อ
จะได้กรอบนิดนึง
ครับผม
ครับ
เราเน้นสวยงาม
ครับผม
อืม แล้วก็อร่อยด้วย
ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับนิดเดียวครับไม่ใส่ชูรสครับผม
ไม่ใส่ชูรส
ครับผม
ปกติต้องใส่ชูรสนะครับ ถึงจะอร่อยนะ
ไม่ครับสูตรผมไม่ใส่ครับ
อ๋อ
ใส่น้ำซุปนิดนึง
ครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ราคากะเพราหมูกรอบ
อันนี้ต่อจาน ราดข้าวต่อจานอยู่ที่ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาท
ผมแล้วก็ต่อด้วยใบกะเพรานะครับ
ครับผม
โอเค
ใส่ปริมาณเยอะไหมครับ
เอาตามความเหมาะสมครับผม ไม่เยอะครับหนึ่งหยุมหนึ่งหยุม
หนึ่งหยุมเนาะ
ครับผม
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม
แสดงว่าเมนูนี้ทำง่าย
ง่ายมากครับ
แต่ว่าเราขั้นตอนที่ยากก็คือขั้นตอนการอบหมูให้กรอบเนาะ
ครับผม เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับ
อ่า
เบอร์โทรร้านเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์หกสาม สองสามหนึ่ง สามสามแปดสองครับโทรสั่งได้เลยครับ
ครับผม อืม ส่งทั่วสำทาบเลย
ครับผม
โอ้ได้เยอะนะผู้ชมครับ เพราะว่าหมูกรอบทำยาก
ครับผม
มันก็เลยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
อันนี้ ครับผมอยู่นี่ห้าสิบบาทครับผม
ครับ ครับผม